นายช่างผู้สร้างเรือน
วันนี้คุณวิชัยตื่นแล้วทำอะไรบ้าง
ลืมตา
ลืมตานี่ค่ะถ้าไม่มีโลภะลืมตาได้ไหม ไม่มีความต้องการที่จะลืมตา แล้วจะลืมตาได้ไหม
ก็ไม่ได้ครับท่านอาจารย์
ไม่ได้ ไม่เห็นเลยทั้งวันเป็นปกติของโลภะ เป็นความติดข้องเพราะไม่รู้และกว่าความไม่รู้และยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเราจะปรากฏให้รู้ว่าขณะนั้นนะคะไม่ได้รู้ความจริง และถ้าสัมมาสติจะเกิดโดยไม่มีความเข้าใจอะไรเลยทั้งสิ้นสัมมาสติจะเกิดได้ไหมพอลืมตาก็ให้สัมมาสติเกิดต่อได้ไหม ไม่มีทางเป็นไปได้เลย ผู้เริ่มฟังปฏิบัติได้ไหม
ยังไม่เข้าใจเลยก็ปฏิบัติอะไรไม่ได้เลย
ค่ะเข้าใจนิดหน่อยปฏิบัติได้ไหมเพราะฉะนั้นเข้าใจนิดหน่อย แค่ฟังว่าขณะนี้เห็นจักขุวิญญาณ รู้อะไรรู้รูปารมณ์ทางตาให้รู้นั่นทางหูให้รู้นี่อย่างนี้ค่ะจะเป็นปฏิบัติหรือเปล่า อยู่ดีๆขณะนี้เห็นและให้รู้ที่เห็นอย่างเงี้ย นี่แหละเข้าใจเข้าใจอะไร จะไปรู้ที่เห็นได้ยังไงใครรู้ก็เดี๋ยวนี้ก็รู้ว่าเห็นแต่ก็ไม่รู้อะไรเลย แล้วก็บอกให้รู้ที่เห็น แล้วยังไง นี่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือ ไม่ได้ยินและก็ไม่ได้เข้าใจแต่ละคำด้วย เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้เลยใครเป็นผู้ตรัสความจริงคืออะไร กำลังเห็นเดี๋ยวนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร
ก็ตรัสรู้เห็นนี่นะครับท่านอาจารย์
ก็ต้องตรัสรู้เห็นและถ้าไม่รู้เห็นแล้วก็จะไปละการเข้าใจว่าเราเห็นได้อย่างไร มิฉะนั้นไม่ชื่อว่าเป็นการตรัสรู้ค่ะ ทรงแสดงความจริงของเห็นว่าอย่างไร ทั้งๆที่กำลังเห็น มีสิ่งที่ถูกเห็นก็ยังไม่รู้ว่าเห็นเป็นธาตุรู้ที่เกิดขึ้นเห็นสิ่งที่เพียงปรากฏให้เห็นได้เพราะฉะนั้นกว่าจะเป็นอย่างนี้นะคะอาศัยการฟังพระธรรมอีกนานเท่าไหร่ ซึ่งต้องเป็นผู้ตรงไม่มีเราจะไปเพียรจะไปพยายามด้วยความเป็นตัวตนเพราะนั่นคือมิจฉามรรค โลภะความต้องการเป็นมิจฉามรรคแต่ว่าปัญญาที่เกิดขึ้นค่อยๆเข้าใจความจริงตรง เดี๋ยวนี้ว่าขณะนี้กำลังฟังเรื่องเห็น ฟังมานานแล้วด้วยเรื่องเห็น ได้ยินว่าเห็นเป็นสภาพรู้มีจริงๆกำลังเห็น ก็เข้าใจคำทุกคำแต่ไม่รู้จักเห็นที่กำลังเห็นเลย เพราะเหตุว่านี่เป็นเพียงขั้นฟังแต่ถ้าไม่มีขั้นฟังเลยไม่มีทางที่ปฏิปติซึ่งเป็นสภาพธรรมะซึ่งได้แก่มรรคมีองค์แปดจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ที่ละเอียดเพื่อที่จะได้เข้าใจถูกแล้วก็ได้เห็นได้รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยจากการฟังว่านี่คือสิ่งที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ให้สาวกที่เข้าใจธรรมะละความติดข้อง ละความเห็นผิดที่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นเราโดยไม่รู้เลยจนกระทั่งสามารถที่จะรู้ความจริงนะคะอย่างที่ได้ทรงตรัสรู้แต่ในฐานะของสาวก นี่ก็เป็นความต่างกันมากของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กับสาวกเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นสาวกคือผู้ที่ฟังแล้วเข้าใจคำซึ่งเข้าใจยากเพราะกล่าวถึงสิ่งที่มีจริงซึ่งไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลย ใหม่ใช่ไหมคะหลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้วจึงได้ตรัสคำใหม่ๆเหล่านี้ให้คนที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังเลยได้เริ่มเข้าใจเพราะฉะนั้นก็เป็นการอบรมเป็นผู้ตรงที่จะรู้ว่าการฟังพระธรรมเพื่อเข้าใจถูก ตามความเป็นจริงของสิ่งที่กำลังมีแล้วก็เป็นผู้ตรงที่จะรู้ว่าเข้าใจแค่ไหน และก็ต้องรู้ความต่างด้วยว่าขณะนี้ค่ะแม้กำลังพูดถึงเห็นเกิดขึ้นและดับไปก็ไม่ได้ประจักษ์การเกิดขึ้นของดับไปของเห็นเลย แต่เป็นจริงหรือเปล่าหรือความจริงเป็นอย่างอื่นถ้าความจริงเป็นอย่างนี้รู้อื่นได้ไหม นอกจากรู้สิ่งที่กำลังปรากฏ นายช่างเก่งนะคะรู้จักนายช่างได้ยังคะ นายช่างผู้สร้างเรือน กำลังเห็นนะคะ เห็นแน่ๆนายช่างมาหรือยัง แม้แต่คำว่านายช่างผู้สร้างเรือนก็ต้องรู้ว่านายช่างไหน สร้างเมื่อไหร่และเรือนอยู่ไหน เห็นแล้วจริงแต่ว่านายช่างไม่ปล่อย มีความติดข้องสร้างต่อไปอีก จากเห็นซึ่งดับแล้วก็มีความติดข้องพอใจในความเป็นเราเห็น นายช่างไม่เคยรออะไรนะคะไม่ว่าอะไรปรากฏ ช่างมาแล้ว ช่างพร้อมช่างสร้างทันที เพราะฉะนั้นแต่ละคำต้องเข้าใจไม่ใช่เพียงแต่ผ่านไปแล้วก็ไม่เข้าใจความต่างกันของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับคนที่ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้แต่จะเข้าใจแต่ละคำโดยละเอียดขึ้นเพียงฟังว่าตัณหาเป็นนายช่างผู้สร้างเรือนก็อิ่มอกอิ่มใจพอใจว่ารู้จักนายช่างผู้สร้างเรือนนะคะว่าเป็นตัณหาไม่ใช่ ต้องเมื่อไหร่แค่เห็นมาแล้วค่ะนายช่างสร้างต่อไปอีก ได้ยินนายช่างก็มาแล้วก็สร้างต่อไปอีก เพราะฉะนั้นนายช่างผู้สร้างเรือนสร้างไปเรื่อยๆจนกว่าปัญญาสามารถที่จะเห็นว่าใครที่สร้างสังสารวัฏทำให้มีการเกิดขึ้นของสภาพธรรมะไม่จบแต่ถ้าไม่รู้จักนายช่างนะไม่มีทางค่ะเพราะเป็นช่างเก่งแค่ไหนสร้างได้ สร้างภพสร้างชาติ ฟังแค่นี้หมดกิเลสไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรา แต่เป็นความเข้าใจ ตามลำดับขั้น ตั้งแต่ขั้นฟังเพราะเป็นคำที่ลึกซึ้งแต่ว่าเป็นวาจาสัจจะ คำจริงซึ่งเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าเป็นการตรัสรู้ความจริงถึงที่สุดถึงที่สุดแล้วเปลี่ยนไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงกันข้ามกันเลยนะคะ ความติดข้องความพอใจความต้องการกับการเห็นถูกเข้าใจถูกในความไม่เที่ยง ในความมีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แค่นี้ฟังห่างๆเห็นเกิดและดับเข้าใจเพราะเวลาได้ยินเกิดไม่มีเห็นได้ยินดับห่างมากเลย ระหว่างเห็นกับได้ยิน เป็นช่องทางของนายช่างระหว่างนั้น ที่จะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ค่ะเพราะฉะนั้นความไม่รู้กับปัญญานี่ตรงกันข้ามโลภะความติดข้องต้องตรงกันข้ามกับปัญญาเพราะปัญญารู้จึงละ ไม่มีอะไรที่จะไปละความไม่รู้และความติดข้องได้นอกจากปัญญาความเห็นถูกความเข้าใจถูกในอะไรไม่ใช่บอกว่าเพียงความเห็นถูกความเข้าใจถูกแต่เห็นอะไรถูกเข้าใจอะไรถูกก็เห็นสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้ถูกต้องตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นเข้าใจอะไรถูกก็เข้าใจความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงของสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นฟังเพื่อรู้จักความจริงไม่รู้คือไม่รู้ค่อยๆเข้าใจคือค่อยๆเข้าใจ มีสิ่งที่กำลังปรากฏเป็นเครื่องให้รู้ว่าเข้าใจแค่ไหนทุกคนตอบเองได้เลยใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ เห็นกำลังปรากฏเข้าใจแค่ไหน